นังกงหนาอไมมเนาะพี่น้องสบายดีเนาะพี่น้องวันนี้กับพวกแ็แมนองน้ำอีกอีพี่นี่แมน้องน้ำกากระลังใชเฮ็ดโคงกินเนาะเฮ็ดกาเฮ็ดโคงกินครับแค่ของเราอีกเนาะก็คือทีมงานบ่าวจิ๋งทองเนาะที่ว่าเ่ินกับกับมาแต่บริจาคเครื่องจากบ้านมกเฟืองเนาะเดี๋ยวฮามาเบิรงน้ำกันเนาะว่าเมน้องน้ำสีเฮ็ดหยัง วันนี้ก็เป็นอีกนี้มื้อหนึ่งเนาะพี่ว่าสีได้กินขา้าววงกันเนาะพี่น้องซึ่งจะหาโอกาสบันไดการจะไม่ยากเนาะเพราะว่าต่างคนต่างธีทภารกิจเนาะพี่น้องติดภารกิจละกันหาเวลาที่ตรงกันยากเนาะ แกงหน่อไม,ม้แกงหน่อไม้ระดับคั่วผักบ้มแล้วก็สีตามัทั่วนะชิมงานเฮ <c oughs> าเฮ็ดเปียง,ง,งสู้่นกินเนี่ยแงหน่อไม้แกงหน่อไม้แล้วก็ขั่วผักบ้มซีหนูกระตำมักมทั่วประมาณนี้แหละ โอ้โหสิเฮ็ดเสียบโอโสเสียบเปสเฮ็ดใ้สุสสดฝีมือเนาะ <c oughs> เพราะว่าเฮาหาโอกาสแบบนี้นยากพี่น้องเอ้ยเพื่อเพื่อสิได้หว่หวงท,ทีมกันเพื่อสิได้กินข้าวนาการน,นอกนองจากว่าเรียดแต่ละก,กนก้งกะลายพี่น้องเอ,อ,อกก้ยลวกะทีมงานบ่เตียงทองแหง้งแห้งหลายแล้วเพื่อนแห่งทีมงานใหญ่เนาะถือว่าเพื่อนห้เกียรติขนาดถี่ว่าเพื่อนมา ก่อนที่น้ำหนักพี่น้องมาเยี่ยมมายามากินข้าวนะกะบอกว่าบอกว่าจะเฮ็ดสายใดก็เป็นเพื่อน่วมงานกันได้บดนันแหละพี่น้องเลยเอาบ่ได้ติบบได้ว่าเออสายนั้นสายนี้เฮ็ดนั้นนั้นนี้แบบนี้นะคือทุกคนก็คือเพื่อน่วมงานกันมดสร้างคุณงามความดีใหครับสังคม เนาะส่อยสึเหลือซึ่งกันเลยกันไปมีใจนะใจะกาคาโอน,นอนมักบวบบ่มักบวบมักคืออยา่างนี่เหี่มรอยเรมัก<ะ>มักบวบอันมักบวบที่ว่าแบบพอดีตัวน,นี้นะพวกแกพวโอ,อนใส่เก่งหัวเราพอดีเลย ទឹក5ແກງໜູໄມ້ບໍ່ຊິກິນແມ່ນឆាន់ກ່ອນ ตัวนี้มันจะเกลี่แล้วนะบก็ใช่ไดี๋ยวเราทำกระชีตะมทั่วนะ <c oughs> เกลยงไหลได้แบ่งเป็นสองหม้อแล้วจนทะลุดทื่กัมมือหนักได้มีนองน้ำแะเราัเมียมทั่ว ตาหูทอแดนะคะจะตื่นจริงอ่ะแต่ในน้ำซีเตรมเกินไปแล้วโอ้โหได้เหมือนหอมกระตุวนหอมกระเด็งกระตุวน เข้มขน้น<ค>เข้มขน้นพิตาแซบขานาดเลยพี่น้องเอ้ยแกงมันจะม่เเตมมอบ้าใหญ่น่ะพี่น้องเนี่เรียบร้อยสำหรับแกงนอไม้เฮาให้คนซีมเบิ่งว่าแกงนอไม้ทางนากายเขาเป็นอะไรน่ะเป็นอันนี้ละเข้มข้น của thập bột các bạn nó cũng hào ทีมดหม่ออยู่บอ่มันหยอบลงก่อนเลยจังสิใส่ตื่นนะขออนุญาตใส้มือมือกำลังสะอาดแล้วพี่น้อยอัน <c oughs> นี้ก็เตรียมอาหารไว้แล้วเนาะทาทีมงานบ่าเตียงทองเพิ่นยังบอม,มา บ่าวเตียงค่ําบ่าวสุกสันแล้วก็บ่าวกองใสเฮาอยู่หิวน้ําหิวน้ําบ่ยังบ่หิวบ่เข้าถ้าทีมงานกันเนาะเตรียมเตรียมพร้มพร้อมพี่น้องก็ดีใจนะที่ว่าพวกเฮาได้มาร่วมงานกันเนาะก็น่าจะเป็นมือมือนี้ก็เป็น้าเข้าแรง กินความสมัครเนาะหลังจากที่มื่อยลามานํากันเกิ3-4วันบ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องเพิ่นก็ใหญ่ใหญ่เควอันนี้ก็ฝากทาง FC บ่เตียงทองเนาะเข้ามาติดตาม2แม่น้องน้ําเพื่อเป็นกําลังใจเนาะเอาให้ก็ให้ไปเลยนะตามที่เฮามีเป็อยเล็กๆน้อยๆเนาะเล็กน้อยทําเฮาให้ได้ทําเฮาให้ได้าตามเฮาหได้เอาให้เพิ่น มีอื่นมอืนยังสีพาไป้นหนในแถวพรนเนี่แกต่เขาเขเพิ่นมีทีกอังเนี่ยองกินขาเพิ่นมีแก่งเราไหมสองมอย่างนีได้สองสามอย่างนี่แล้วก่นเยเก่งเราไม้ตำทั่วแล้วค่ะขัวผักบุ้งเน่ยอาหารตามที่เขาหาได้เอากระถางมันเยอะาเพิ่นแทำศาสตรนดวนทำศาสตระ มาในมานากายเนาะกับประมาณน,นี้แหละเนาะพี่น้องยังขาวตัวนึงมานากายปกติเออเนาะชิกเมเจอร์ไม่ยังสุนปาหนิกินมือก้นเลยดิแค่มาเลยคูขข่ขาบป่ะเอาเอาเอาจ้นกเบื่เอเบืเ่อปลานนหนินอนปลาหนิมือเลยเจ้านกคิวมาไปมานาไกายดหัวยากสดก,กินปลาหนิน <laughs> ก็เนอะเหมือนท่าแบบเมื่อยยืดแต่ว่ามันมันขมวนอีกแบบม้วนนลำหลายคนเนาะก็ได้เบิ่เฮียนหลายคนหลายเติมได้เดินเอาไปก็คือเสียเฮ็ดคือเพิ่นบมได้เฮ็ดได้เอาเนี่ยถือว่าทีมงานใหญ่ของบ้าวเตียงทองนี่สุดยอดเนาะที่ว่าเพิ่นเอาใจใส่ได้อลีเนาะคือเพิ่นเนี่ยเขาเมื่อยแหงอีูเลยคือคุณใหญ่ที่เพิ่นสร้างมาเนี่ย คนต้องเห็นแบบฝากมันนี่มืออื่นทนหมดน,นะน่ะนี่เกง่งมไ้ยบุหัวสิทึกปากพคนหรือบอยังหัวได้นี่อ่าตามักทั่วขายเครื่องแต่แท้อือโอ้เพื่อนโลดคลิปแล้วคันว่าได้โลดคลิปแล้วให้จุดแล้วให้จุดแล้วคือทีมงานเหินตรงเน่นนั้น

คาเครื่องหมดเลยเด้อ่าทีมงานเพื่อนพี่น้องตัมักทั่วคลายเครื่องหมดแล้วตํามักทั่วตัดมักทั่วตัดมักทั่วปีเซโนบินมาปีนไกลโบมีดอก มือมันไม่องฟางให้อียกั่งเมื่อเชื่อ้นเราก็เาข้านมให้ด้วยซ่าสบายดีก่อนสบายดีก่้วยเด็กสบายดีบ่เตียงคุณอีก สบายดีไหมคนใดบ่เตียงทองคนใดบ่เตียงทองคนใดคนใดบ่เตียงทองค่ะผู้ใดลูกคนใดคนใดบ่เตียงทองลูกคนไหนดีสบายดีบังดูสีบังดูสีบังดูผู้ใดผู้ใดบ่เตียงทองผู้ใดผู้ใดสีลูกผู้เสื้อสีหยังเนาะสบายดีก่อนนั่สบายเลยสบายดีสีบ่เตียงทองกันเลยสบายดีสีบ่เตียงทองสบายดีก่อนมาทองมาถามลายมาเขิน

ไอ้เซิร์ฟมากินข้าวเด้อวันนี้เด้อเอนเอาเอาไปด้มื่อนั้นลืมไม่นางไหนนะปลาเมือนั้นก็ฝากน้องน้ำดีเขาหนมบักหลายๆโอ้แพกได้คือน้องอันนี้ปลากระป๋องของบ่อทองเนี่ยแซ่บกินแล้วชิมแล้วรอ กินแล้วเกิแล้วคยกิน,แ,กนแต่ปลาน้ำเทิญอแม <c oughs> <c oughs> ่อันนี้ม่กินปลา <c oughs> ถิกคุกลองเบิร <c oughs> <c oughs> จเสีดายแล้วก็ <c oughs> เขาก็บอกผอมใส่ว่ะ เฮาน่าจะไปนินมากินพิกเอาจเอาจนเพิ่นลากพนะเอาจเพิ่นลากบ่อาจลากบ่ไ้ว่าสิไปนักกาย่่ายาเลยกินปลนิแม่นว่ายาโอ้ปลานิิงมากนะพี่น้องปลานี่กินได้ตลอดเว้าแล้กแปลกเลยเนาะยนนี่เฮายังบ่แปลกเมันมีพริกมันดินได้โดๆปลากระพงนี่นะปัวก็บมีหางกบมี อยู่ในเดินเลยบุกเก่าบุกเก่าบุกเก่าไะเซินเซนเซนกินข้าวเซนอยากกินด้โอ้ดดสบายดีบ่บุญก้อนสบายดีเ้สบายดี่อพ่อแม่สบายดีขนมีบ้น่นรุดนอกบ่งด้อยห่อยเเมื่อรั้นกักินตะเข้าหนมอาแเ้เอาว่าเซินเซน เสเลยเสเลยเตรียมข้าไปมันเป็นไเครื่องเราเขอบใจแข้วลูเข้บใจ้าปเต้างแเต้าไปเข้าเ้าไเข้าเ้าไปเ้าไปเ้าไปเอ้าไปเข้าไปเขาเขาไปเข้้าวเด้าไเขมไป้ไเข่าไปเข้เเขปไข

ก่อนลดลูกเนียก่อนสอมันเยอะเลยนี่อะไรเข้าเข้านี่เท่านี้แหละลูกป้าดิป้าเอ้ไปไปที่แรกก็ซ่ากินอะไรตังคังมีนะคือจริงแบบวความหมายอะไรมันนี้ตู้บ้านหมกเฟืองบนเขาที่จริงแบบวความหมายเนี่ยเพื่อยากให้หมูว่าทางเบดเนี่ยคือให้เกียรติแท้ให้แท้กินก้อน เดี <The> ๋ล <laughs> mm ูกเมียนอีกนกำลังแค่พี่ไมเ้ี่ยบรรยากาศหน่อยนึ่งนาะใบคือกึนสโวดเนาะว้ืยอกันบัววัามีเมียนดีบอกต้นีเ้า่หถึงคนมีชเนี่ยก็เ่มือนในที่นี้นอบ้าสจเอาเป็นละมือดูนะ